อิทธิฤทธิ์ ดำดื้อแดงเก คงกระพันแคล้วคลาด ดื้อด้านต่อคมไม้คมมีด กระซิบบอกเมื่อมีภัยมาใกล้ตัว หากกล่าวถึงดำดื้อแดงเกเป็นยันต์ที่ใช้สักโดยมีชื่อเสียงมาจากหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ ในภายหลังได้ทำออกมาเป็นวัตถุมงคล ไว้พกติดตัวแทนการสัก ประสบการณ์จะเด่นในทางด้านคงกระพันแคล้วคลาด เรียกว่าดื้อด้านต่อคมไม้คมมีด และเป็นที่เลื่องลือเล่าขานกันมากคือ เมื่อเวลาจะมีภัยมา จะได้ยินเหมือนคนกระซิบบอกอย่างน่าอัศจรรย์ ตามตำนานเล่าว่ามีชายหนุ่มสองคนชื่อว่าไอ้แดงกับไอ้ดำ ทั้งสองได้มานั่งกินเหล้าเมามายในตอนเย็นเสมอ และชอบประลองกำลังกันใช้ทั้งอาวุธมีดและของศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่แต่ละคนมีอยู่ในตัว หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมเห็นดังนั้น จึงได้นำรูปของไอ้ดำและไอ้แดง มาสักโดยได้มีการลงอักขระเลขยันต์เข้าไปด้วย แต่บางความเชื่อก็ว่าดำดื้อและแดงเกเร มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนัก ขณะเดียวกันก็มีความเชื่อว่าห้ามสักดำดื้อและแดงเกเรในตัวคนคนเดียว เพราะจะทำให้ยิ่งดื้อและเกเรไปกันใหญ่ ให้สักเฉพาะอันใดอันหนึ่งเท่านั้น อย่างไรก็ดีในปัจจุบันได้มีนำยันต์ที่สักเป็นรูปดำดื้อและแดงเกเรมาสร้างเป็นเครื่องราง ส่วนเพจศิษย์สายวัดสะพานสูงได้ให้ข้อมูลไว้ว่า เมื่อก่อนไม่เคยได้ยินว่าสำนักอื่นมียันต์นี้ด้วย เพิ่งทราบเมื่อไม่นานนี้ว่าหลวงพ่อสุรินทร์เจ้าของเหรียญหมูตามหมูขวางอันลือลั่นแห่งราชบุรี ก็มียันต์นี้เหมือนกัน แต่ท่านก็ไม่ค่อยยอมสักให้ใคร เพราะสักไปแล้วส่วนมากเกเรทุกคน มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีคนแถววัดสามคนมาลาท่านว่าจะไปสงครามเกาหลี ท่านตรวจดวงชะตาแล้วท่านว่าสองคนไปได้ แต่ทิดเยื้องท่านท้วงว่าอย่าไปเลย ดวงเรานี่ถึงชะตาคาด แต่ทิดเยื้องไม่ยอม บอกรับปากเพื่อนแล้วไม่ไปไม่ได้ ท่านเห็นฝืนชะตาไม่ได้ท่านจึงสักดำดื้อแดงเกเรให้ สายหลวงพ่อสุรินทร์จะมีตัวเดียวเรียกรวมกันว่าดำดื้อแดงเกเรโดยจะสักที่หน้าอก เมื่อท่านสักเสร็จแล้วท่านก็ให้คาถาพร้อมบอกสรรพคุณว่า เมื่อภาวนาคาถานี้จะทำให้ตัวใหญ่ขึ้น มีกำลังมากกว่าคนธรรมดา เมื่อสามคนนี้ไปสงครามไม่กี่เดือนก็เดินทางกลับ โดยกลับมาสองคน ส่วนทิดเยื้องกลับมาเป็นร่างไร้วิญญาณ เมื่อนำศพทิดเยื้องมาที่วัดหลวงพ่อสุรินทร์ ทั้งสองคนก็เล่าเรื่องว่ามีอยู่สมรภูมิหนึ่ง รบกันแบบประชิดตัว ทั้งสามคนก็ท่องคาถาที่หลวงพ่อให้ รู้สึกตัวเหมือนจะใหญ่ขึ้น ใจฮึกเหิมไม่กลัวอะไร เดินเข้าประจันกับข้าศึกด้วยมือเปล่า ทั้งสามคนใช้มือเปล่าฆ่าข้าศึกตั้งหลายคน โดยเฉพาะทิดเยื้องหักคอข้าศึกทั้งคนเกาหลีทั้งรัสเซียหลายคน พวกนั้นใช้ปืนยิงก็เอาไม่อยู่ ใช้ดาบปลายปืนแทงก็แทงไม่เข้า สุดท้ายมีคนหนึ่งขว้างระเบิดใส่ทิดเยื้องจึงสามารถหยุดทิดเยื้องได้ ทิดเยื้องถูกแรงระเบิดอัดจนขาดใจตาย แต่ที่ตามตัวไม่มีบาดแผลให้เห็นเลย